ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะคะ ที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของห้องเรียนเสมือนจริงนะคะ ตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะ ก้าวล้ำไปแล้ว เราก็เลยดึงเทคโนโลยีที่มีความสามารถแบบนี้นะคะ เอามาใช้จัดการเรียนการสอนให้มีความตื่นเต้นแปลกใหม่ แล้วก็ทันสมัยให้สมกับกลุ่มเป้าหมายของนักศึกษาเรานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะว่าว่าครูเชยจังเลย สอนแต่บนกระดานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยนำสื่อเทคโนโลยีต่างๆพวกเนี้ยเอามาใช้ในการเรียนการสอนด้วย หน้าตาจะเป็นยังไง โลกเสมือนจริงเป็นยังไง เรียนแล้วจะเป็นยังไง ได้ความรู้จริงไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จากเมนูที่ สิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ห้องเรียนเพื่อนใจวัยรุ่น สกรอำเภอสามพราน เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อห้องเรียนสีขาว สถานศึกษาสีขาวนะคะ ที่เราใช้ห้องนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาเข้าไปเรียนรู้เรื่องของภัยอันตรายต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า หรือสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อ นักศึกษาได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็กดไปหนึ่งคลิก ทันทีที่กดหนึ่งคลิกปุ๊บ จะแสดงหน้าตาดาวน์โหลด ซึ่งจะต้อง ต้องบอกก่อนค่ะว่าโปรแกรมนี้ถ้าใช้จาก เอ่อ คอมพิวเตอร์เนี่ย ก็เพียงแค่ ล็อกอินจากบัญชี Google ที่มี หรือ อ่า เข้าจากหน้าเบราว์เซอร์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นมือถือจะต้องดาวน์โหลดก่อน ซึ่งตรงนี้ก็ยังจะมีข้อบกพร่องหรืออาจจะมีข้อด้อยนิดนึงสำหรับนักศึกษาหรือผู้ใช้งานที่มีสเปคโทรศัพท์ต่ำๆนะคะ หรือใช้อินเทอร์เน็ตที่ ที่ไม่เสถียรพอเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการดาวน์โหลดภาพให้ปรับเปลี่ยน อาจจะมาใช้จากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ หรือถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเรามีวิธีการเรียนรู้ด้วยรูปแบบอื่น แต่เนื่องจากอันเนี้ยมันเป็น อ่า รูปแบบใหม่ๆนะคะ ที่ครูอยากจะนำเสนอ เพราะเนื่องจากว่ารูปแบบการเล่นน่ะมันคล้ายเกมเลยนะคะ ที่พวกเราเป็นเกมเมอร์กันที่พวกเราเล่นเกมกันเนี่ย ซึ่ง มันใกล้ตัวเราแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงกลางนะคะ ห้องโถงกลางก็จะมีแยกทั้งหมดประมาณสี่ห้องที่อยู่ใน ในโดมนะคะ แล้วก็มีด้านนอกด้วย อ่ะ เราไปดูห้องแรกก่อน ห้องแรกนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง เปิดคลิปนะคะ หรือจะเป็นห้องลักษณะเหมือนห้องฉายภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถ คลิกฟัง รายละเอียดเกี่ยวกับสถานศึกษาสีขาวได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็สามารถดูได้ คือจริงๆแล้วก็มันเป็นการ วีดีทัศน์นั่นแหละค่ะ อา อันนี้เป็นตัวอย่าง ปึ๊บ อะ เราไปดูห้องอื่นต่อค่ะ ที่ห้องนี้นะคะ เป็นห้องเรื่องของเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีค่ะ จะสังเกตว่า ถ้าใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะมี อ่า แว่นขยาย ก็คลิกแว่นขยายนะคะ มาดูมันก็จะเด้ง pop up หน้าต่างขึ้นมาว่า อ๋อ การโดนปลอมเฟซเนี่ยจะต้องทำยังไง มีรายละเอียด อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอันตราย ภัยอันตราย หรือว่าความเสี่ยงในการใช้เทคโนโลยีที่อาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานด้วย แล้วก็จะต้องรู้ว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วจะต้องทำยังไงค่ะ อันนี้ก็เรื่องของความรุนแรง อ่า เรื่องของความรุนแรงนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียด หยุดใช้ความรุนแรง ก็เห็นแว่นขยายแล้วก็คลิกค่ะ ก็จะเด้ง pop up มา อ่า อันนี้คือเรื่องของการรณรงค์นะคะ หยุดใช้ความรุนแรงต่อเด็ก อ่า ทีนี้ ไปดูห้องอื่นต่อนะคะ อ่า ห้องซ้ายห้องนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับห้อง อ่า เวิร์กช็อปค่ะ หรือเอาไว้นั่ง นั่งคุยกันก็ได้ จริงๆโปรแกรมนี้ อ่า เว็บไซต์นี้นะคะ เราสามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้จากช่อง ตรงนี้ นี่ช่องนะคะ ช่อง ช่องสนทนา ช่องแชทตรงนี้ได้ มันเป็นสังคมโซเชียลได้ด้วยแหละ ส่วนหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูลิงก์ใกล้ๆค่ะ ลิงก์นี้เป็นเรื่องของการแทรกลิงก์ลงไปนะคะ ในลูกบอลกลมๆเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้เป็น อีบุ๊ก เรื่องของ อ่า สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะคะ ก็สามารถคลิกแล้วมันก็จะนำเราไปอ่านในลิงก์ใหม่ได้ ตัวนี้เป็นเว็บไซต์สำหรับร้องเรียนนะคะ ร้องเรียน ข้อร้องเรียนที่ถูก เอ่อ มีเรื่องของความเสี่ยง หรือว่ามีข้อร้องเรียนร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องสถานศึกษาเรื่องอบายมุขต่างๆนะคะ หรือเรื่องการ อ่า ทารุณกรรม หรือการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ได้หมด ยาเสพติดได้ค่ะ อันนี้เป็นเพจ Facebook นะคะ ของสกรอำเภอสามพรานเกี่ยวกับเรื่องนี้ โรง เอ่อ สถานศึกษาสีขาวโดยเฉพาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนึง ซึ่งลักษณะห้องเดียวกันกับฝั่งตรงข้ามนะคะ คลิกที่แว่นขยาย อืม ก็จะเป็นเรื่องของสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันยาเสพติดในชุมชนต่างๆนะคะ เรื่องสาระความรู้การป้องกันภัยต่างๆ อ่า นี่ก็สามารถคลิกดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ด้วย ถ้าเราสนใจใบความรู้ใบนี้นะคะ เราก็คลิกปุ๊บแล้วเราดาวน์โหลดได้ อา ดาวน์โหลดเอกสารได้ด้วย อ่ะ ลองไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ ก็เป็นลักษณะเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่เนาะ ซึ่งจริงๆอย่างที่อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ ห้องนี้อาจจะต้องเอ่อพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปเยอะเนี่ย การดาวน์โหลดหรือว่าการใช้งานก็จะ เอ่อเสถียรน้อยลงนะคะ อันนี้เป็นลูกบอลความรู้นะคะ ก็คือเรื่องของการกดลิงก์เข้าสู่ภายนอก เป็นลักษณะใบงานที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ดี หรือว่าเป็นลิงก์ไปหาเว็บไซต์อื่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นความรู้ทั้งหมด แล้วก็เป็นแบบทดสอบออนไลน์ด้วย อา นะคะ อันนี้ก็เป็นการพาชมพาทัวร์ ห้องเรียนนะคะ คลิกเข้าไปหรือเยี่ยมชมมาแล้วเนี่ยเกิดปัญหาติดขัดใดๆ หรืออยากให้ปรับปรุงอยากให้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะให้แจ้งที่ครูได้เราจะได้พัฒนาแล้วก็ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ตรงตามความต้องการอ่ะอันนี้เป็นตัวเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งสามารถ หาข้อมูลอื่นๆอะไรได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นการปรับแต่งนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ส่วนในห้องนี้ ไม่ใช่มีแค่ห้องเดียวนะคะ จริงๆแล้วมีอีกหลายห้องที่ที่ครูทำไว้เอาไว้สำหรับสอนนักศึกษานะคะ เดี๋ยวครู แอบโชว์ก่อน จะไปห้องไหนดีอ่า ไปห้องนี้เนาะ ห้องนี้ห้องนี้เสร็จหรือยัง อ่ะห้องนี้ดีกว่าค่ะ ห้องนี้เป็น lifelong learning นะคะ ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรามาดูห้องนี้กัน ห้องนี้จะมีเรื่องของแหล่งเรียนรู้นะคะ ในส่วนในส่วนของงานการศึกษาตามอัธยาศัยอ่านะแล้วก็มีเรื่องของ อีบุ๊ก คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็มีสาระความรู้ ทั่วๆไป อ่ามาแล้ว นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นด้านหน้า นี่ด้านหน้า ด้านหน้า อันนี้ภายในนะคะ เข้าไปภายในห้องอ้อๆแวะนิดนึง ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาก็จะมีเรื่องของ ใบความรู้นะคะ เรื่องของต้นไม้ เรื่องของอ่า เกร็ดความรู้ต่างๆอ่าอันนี้สองตัวสองสองด้านนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งสองด้านอ่า ตรงนี้โซฟานี้นะคะ นั่งได้จริงนะ และอันนี้ก็เป็นสาระความรู้เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีค่ะ ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรบ้างนะคะ อ่าเราก็เดินดูไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอค่ะ เรื่องของ วัดไร่ขิงนะคะ เรื่องของ อ่าที่มาที่ไปนะคะ ก็โดยทั่วไปก็จะเป็น อันนี้เป็นนิทานค่ะ นิทานภาษาไทย อ่า เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับลา อันนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถลิงก์ไปอ่าน อีบุ๊ก อ่า อันนี้ อีบุ๊ก นี่คือครูจัดทำไว้ก็คือตำนานหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ แล้วก็แนะนำสกลตำบลบางเตย แล้วก็สารคดีเกี่ยวกับ เอ่อ ร้อยไทยด้วยดวงใจนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า เรื่องของใบความรู้ต่างๆค่ะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิก เอ่อ ไปแตะที่บริเวณรูปเนี่ยจะขึ้นแว่นขยายแล้วก็คลิกขึ้นมา อา นี่นะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านได้มีบทพระราชนิพนธ์ใดๆ หรือมีผลงานวรรณกรรมวรรณคดีเรื่องใดบ้างนะคะ อันนี้จะร้อยเรียงไว้ทั้งหมด อ่า สิบ รัชกาลนะคะ เรียงๆมาเลย อันนี้นักศึกษาก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ซึ่งมันเป็นตัวอักษรที่ไม่ยาวนะคะ แล้วก็มีภาพประกอบทำให้ไม่น่าเบื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เรื่องของการทำปุ๋ย มีสูตร มีวิธีการ นี่ อ่า เรียบร้อยนะคะ ด้านใน ด้านในห้องก็จะเป็นเรื่องของการดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆ ด้านนี้ ภัยธรรมชาติ อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เรื่องของ คิว อาร์ Code ต่างๆนะคะ ที่จะสามารถสแกนแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นคลิปเรื่องของความเป็นไทยนะคะ นี่น่าจะเป็นคลิปที่เอามาจาก อ่า YouTube นะคะ แล้วก็เอามาสามารถเปิดชมได้นะคะ เห็นไหม เห็นสัญลักษณ์ไหมคะ นี่ นี้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงค่ะ เอาละดูได้เป็นต้นนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ซึ่งเราเอามาจัดทำให้เกิดกระบวนการถ่ายทอดความรู้ที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ใน อี พี นี้ก็คงจะ เขาเรียกว่าโชว์ของเนาะ ก็คงจะโชว์ของประมาณนี้นะคะ ส่วน อี พี ต่อๆไปค่ะ สัญญาว่าจะเอาเรื่องราวดีๆนะคะ มาร้อยเรียงแล้วก็นำเสนอแบบเป็นกันเองนี้ หากมีข้อมูลใดหรือคำพูดใดที่ครูพูด อ่า อาจจะเบาไปหรือพูด เอ่อ ผิดคำนิด คำสองคำหรือว่าผิดอะไรไปนิดหน่อยเนี่ย ครูก็ต้องขออภัยนะคะ ท่านผู้ฟังแล้วก็ขออภัยนักศึกษาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย